เก้าสามมันไปออกหกสามเนาะกลับหัว
นั่นแหละนะ
อันบ่าวที่แก่นก็พอเอาเอาเอาหกสามนำอาจารย์ว่าซั่นเด้แม่นบ่
ครับ
เนี่ยอาจารย์ว่าว่ามันสิหลายตัวโพดบ่มักเลขหลายตัวนะ
ผมว่าให้กลับหัวลง
เนี่ยกลับหัวเป็นหกสามว่าซั่น
ให้กลับหัวลงเป็นหกสามอาจารย์มันว่าบ่เอาดอกมันสิหลายว่าซั่น
เออ มันสิหลาย
ก็เลยบ่ได้เขียนให้พี่น้องแล้ว
ขายเขาซื้อโลดงวดนี่ขายเขาซื้อโลดงวดนี่
อ้าววันนี้ขายเขาวเปียกซื้อรถแล้วมา
โชคลาภเต็มถังเลย
โชคโชคลาภ
โอ
ใส่กับครูมาให้เลย
้
ใส่กับกูมาให้เต็มถังเลยมันเนาะคันเต็มถังเลยงวดนี่เต็มถังเลยงวดนี่
ทั้งวัน
วันนี้เตรียมถังอะนะ
มันเป็นเต็มลำกระเทียดเด้เต็มถังเลยงวดนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการครับ
อ่าเจริญสุขเจริญพร
ครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเอาโชว์เอาลาภเพื่อเก่ามาหลังวันนี้ส่งไทายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
ตอนรับปีใหม่
แม่น
ครับงวดนี้ขอให้ปังๆจากเทือนะนะอาจารย์
ว่าคิดว่าสิเข้าอยู่นั่นแหล้ว ปีใหม่แล้วนะ
ครับอันนั้นก็คู่ยังครับอาจารย์นั่น
ก็คู่เลขยังว่ามีเป็นถังเลย
ฮะ
ให้เป็นถังเลยงวดนี้
กระคู่โชคลาภ
โชคลาภเต็มถังเลย
โชคโชคลาภ
โอ้
ใส่กับครูมาให้เลยทั้งวัน
ใส่กับกูมาให้เต็มถังเลยมันเนาะคันลุงกระเทียดอะมันงุ้มหายากโพด
เตี้ย
โอ้กระเทียดสะเทียดมันกว้างเนาะ
กระเทียดก็งุ้มหาเอามันในถังแขนๆนี่ล่ะ
เอา ในถังนี่
เอาอยู่ในถังได้งวดนี่
เลขอยู่ในถังนี่ล่ะเลขอยู่
ตกขึ้นมาแม่นรถ
โอ้
ในถังนี่ล่ะอืมเต็มถังเลยงวดนี้
งวดนี้เตรียมถังอะนะ
มันเป็นเต็มลำกระเทียดเด้เต็มถังเลยงวดนี้อืม
เตรียมแล้วก็เตรียมหมดหายากดิ
แม่นมุดหาน้ำน้ำมันหลายก็มุดยาก
ตกแล้วตกเลย
ขี้คร้านหาอันนี้เอาแขนๆเลย
ครับ
ในถังเลย
เต็มถัง
อืมๆแขนเพิ่นมกหวกแล้วบัดนี้
แขนโมหัวคือเก่า
ตอนมาแล้วบัดนี้อืมปีใหม่นี่ คือสิมีโชคมีลาภอยู่ติเนาะ
ครับ
ครับ
ปีวัง ปีนี้มันบ่ค่อยเข้าปานใดเลขแหมคิดเบิ่งแล้วน่ะโอ้ยมันเป็นนำปีมันบ่วะ
ยี่สิบสี่งวดแม่นบ่ปีหนึงอ่ะ
อืม
ยี่สิบสี่งวด ของอาจารย์เนี่ยที่เขาอยู่จากงวดฮะ
มัน
ประมาณสิบได้บ่
ได้อยู่ เพราะว่ามันเข้า
บ่ถ้าเลขวิ่งนี่
เลขวิ่งมันเข้าซุงวดนั่นล่ะอืมเลขวิ่งอะนะแต่ว่าหั้นจับคู่บ่ถูกจับคู่จับบ่ถูกอาตมาก็จับให้น้อยนำล่ะบ่มักให้หลาย
เข้าทุกงวดเด้ ครับ มัน
ครับ
มันผิดแน่ก็ธรรมดาแล้วเพราะว่าเลขบ่ได้หลายตัวเนาะ
อืม มันบ่มีผู้รู้ดอกอาตมาก็บ่รู้คือกัน
อาจารย์บ่ได้ให้หลาย
แค่ว่า เดาเดาถูกเดาแม่นไปซื่อดอกยามมันถูก
เอาแต่พยเดาถือเนาะ
ครับมี มีสูตรก็เฮ็ดไปตามสูตรละสูตรมันว่ามาตัวนี้ก็ให้ไปตัวนี้เนาะอาจารย์
อืม
ครับ
ถือบ่ถือก็บ่ฮู้ละ
แต่ว่างวดมันออก03นั่นงวดจำได้เลย โอ้ FC ถูกหลายอยู่เดะ503นี่มันออกอะนะอาตมาให้03ไปถูกคัก
ครับ
บ่แม่นแม่นจังใดก็บ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เพราะว่าเลขของอาจารย์บ่หลายตัว
อืม
มันสิบ่ถูกพี่น้องก็บ่ว่าหยังดอกเพราะว่ามันบ่ได้หลายตัว
บ่ให้หลายนะผิดก็คือผิด
ครับถ้า ถ้าถูกก็ได้หลายเลย
ถูกก็ได้หลาย
ถ้าผิดก็บ่ได้เสียเงินหลายเด้เด็กบ่หลายตัวเนาะ เอาเอาเป็นเลขสูตรคำนวณคือเก่าแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
งวดนี้ล่ะ มีแต่สูตรคำนวณล่ะ
เดี๋ยว
ว่าหั้น
มีจับเต็มสูตรป่ะครับ ถ้าเต็มสูตรมีจักตัวครับ
ฮะ มันหลายตัวโพดแต่อาตมาคัดให้นะคัดออกมาแล้วนะให้มันเหลือน้อยๆบ่อยากให้หลาย
ถ้าเอา เดี๋ยว ถ้าเอาเต็มสูตรนี่ถือทุกงวดแล้ว
อือเออ เต็มสูตรเต็มทุกงวด
แต่ว่าพี่น้องก็สิชื่อก็สิว่าหลายอีกละ
มันหมดลงทุนหลาย
อืม
อืม
เราก็เลยตัดให้
งวดว่างหั้นก็เลขฝันก็
น้อยๆ
93มันไปออก63เนาะกลับหัว
นั่นแหละ
อันบ่าวที่แก่นก็พอเอา เอาเอา63นำอาจารย์ว่าซั่นเด้แม่นบ่
ครับ
เอออาจารย์ว่าว่ามันสิหลายตัวโพดบ่มักเลขหลายตัวนะ
ผมว่าให้กลับหัวลง
เออกลับหัวเป็น63ว่าซั่น
ให้กลับหัวลงเป็นหกสามอาจารย์มันว่าบ่เอาดอกมันสิหลายว่าซั่น
เออ มันสิหลาย
ก็เลยบ่ได้เขียนให้พี่น้องแล้ว
อืมบ่
งวด
เขียน
ได้เขียน
นี้ขอจากสามหางสักครับอาจารย์
เขียนให้แต่เก้าสาม
ให้แล้วให้อาจารย์วงกลมให้ตัวเน้นเอา
เออ
เนาะ
เอาแล้วแต่แล้ว
ครับ
แต่
แต่บางคนสิบกว่าหางก็ยังมีหรอก
แม่นลางคน
วันนี้
ออกออกคลิปไปแบบนี้ลางคนสิว่าอยากดูเต็มสูตรก็สิว่าอีกทีเนี่ย
ไม่บอกเอาเต็มสูตรบ่ต้องเอาหรอกหลาย
อ่าก็เต็มสูตรก็สิว่าหลายเนาะ
บ่เอา
คัดออกมาจากสามหางนี่ก็พอแล้วครับอาจารย์อ้าว
เอา ถือก็ถือ
สองมกราหกแปด
อ่าเขียนเลย
อาจารย์กว้าง
โลด
เขียนก่อนแล้วพี่น้องเขียนไปพร้อมกันพร้อมเอา
ขอสามตัวหางหนึ่งสองตัวสามหาง จบ แล้วให้อาจารย์วงกลมออกสองมกราหกแปด
เออ
วิ่งครับ
เอาวิ่งก่อนติ
วิ่งแปด
วิ่งตัวน่ะ
แปดกับศูนย์
ฮะ วิ่งแปดกับศูนย์วิ่งแปดกับศูนย์
ของอาจารย์นี่แยกบนรางบ่ฮึปกติบ่
ข้างล่าง
แยกอยู่เด้
แยกก็ได้
ครับ เอา
ข้างข้างบนจักสองหางอะนะ
ครับ เอาวิ่งวิ่งบน
วิ่งบนกับวิ่งแปดกับศูนย์ล่ะ
จับคู่สามตัวแล้วก็สองตัว
เออ
วิ่งบนนี่แปดกับศูนย์บ่ครับ
แม่น
อันวิ่งล่างมีตัวอื่นบ่หรือว่าตัวเดียวกันอ๋อครับเอาผมจะเขียน
มีมี ข้างล่างนี่สิให้วิ่งสอง
วิ่งบนแปดกับศูนย์
ลง
แปดกับศูนย์
เดี๋ยวเขียนตัวง่ายๆ
เออ
ตัววิ่ง
สามตัว หางหนึ่งสองตัว
จับคู่บน
เอาหนึ่งแปดศูนย์สามตัว
ฮะ
จับสามตัวมาหนึ่งแปดศูนย์เลย
ฮะ สามตัว
อ๋อ
จักหางครับอาจารย์หางเดียวคือเก่า
หางเดียวสักตัว เอาหนึ่งแปดศูนย์เลย
สามตัวหางเดียว
แม่นหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
อ่ะพี่น้องเขียนพร้อมๆกัน
เออ
หนึ่งแปดศูนย์
ตัดออกมากันแล้วก็เดี๋ยวก็สิมีแปดศูนย์
สองตัว
กับแปดหนึ่งแค่นั้นตัว
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
เออ แค่นั้นตัว
แค่นั้น
เออ
หนึ่งศูนย์บ่เอาติจาน
เอาเอาแล้วแต่พิจารณาเอาให้ FC เพิ่น
อืม
หมุนเอาคิดว่าภายในสามตัวนั่นล่ะ
เอาให้เพิ่นตัดเอาเอง แต่ว่าถ้าตัดให้มันก็มีสามหางคนละเอาผมจะเขียนตามนี่แหละหนึ่งแปด
แล้วก็
หนึ่งศูนย์
อู้หลายโพดนั่นนั่นทางตัวว่ามันสิหลายหยังวะว่าสิให้80
บ่หลายดอกครับ บ่ก็
81แค่นั้นเด้เดี๋ยวนี้
อืม
เอาก็ค่อยเน้นเอาครับ อันนี้เขียนให้เพิ่นเดี๋ยวผู้ลางคนเพิ่นโอ้แปดศูนย์
โอ้ยผู้ให้แท้เนาะ
เก็บบ่พอ
ผู้หายโพด
ผู้ให้แท้เนาะ
อืมหน่อยแฮง
โตมันสิออกซ้ำเด้นี่น่ะ 80
ตัวมันสิ
เจ้
น่ะ
ออกดิ
อืม
ตัวแปดศูนย์นี่นะ
แม่นโตมันสิออกซ้ำเด้
เอาเอาบ่ไปนหยังพี่น้องเพิ่นพอเบิ่งออกอยู่ดอก
ฮะ
อาจารย์เน้นตัวใดครับ
ก็เน้น 80นี่แหล้วเนาะ
แปดศูนย์นี่บ่ เอาแปดศูนย์ผมก็สิ
8 กับ0
วงนี่ล่ะเพิ่นพอเบิ่งออกอยู่ดอก
พุ่นวงพุ่นผีวงผีวงมาเล็กนั่นนั่นละวงตัวนั้นละ
เนี่ยวงตัวใหญ่เลยน่ะ
เอ อนั่นละ
เออเอา
อืม8กับ0นี่เลย
เอาพี่น้องจำเอาเด้อแปดศูนย์เด้อ
เอาล่างมาที่นี่
เขียนทีมันเขียบหน่อยหนึ่งเขียน
ล่างวิ่ง
ล่าง
เฝ้าเนาะ
วิ่งสอง
ล่างวิ่งสองล่างวิ่งสอง
สองตัวเดียวติจาน
จ้ะสองตัวเดียวเลยล่ะ
สองตัวเดียว
ล่างวิ่งสองตัวเดียว
สองกับสองสี่สองห้าไป จับให้สองหางเท่านั้นละ
จับคู่
สองสี่สองห้า
สองหาง
สองหางสองสี่ก็สองห้า
สองสี่
สี่สองห้า
นี่เขียนไว้ล่างมันหนึ่งมันชนสอง
เอาสีก็เริ่มสีจางแล้ว
อืม
ล่างกับมีสองสี่สองห้า
ครับ
สองสี่สองห้า
เน้นตัวไหนครับ ข้างล่างครับ เน้นตัวไหนครับ
ข้างล่างดิ
ครับ
อาจารย์ว่าห้าพฤหัสเนาะเน้นไปสองห้า
สองห้า
มันเลขออกพฤหัสเนาะสองห้าเอาตามกำลังมันเออ
ครับ
เอา
สองห้า
เอาบาทนะ
นี่ละ
อืม
แขนเป็นมุกง่วงแล้วมัน
แขนง่วงห่วง
เอามีซ้ำนี่ตัวสองนี่ก็วิ่งล่างวงกลมให้แน่เอา
เออวงผมวิ่งสองหาสองเออ
ขีดเส้นใต้ให้เนี่ย
ละบ่หลายกูดอก
มาหลายดอกซ้ำนี่เรียกบนชุดเดียวอะล่างชุดเดียวตัวนั้น
แปดศูนย์กับสองหาน่ะ ตัวนี้น่ะ
ครับ แปดศูนย์กับสองห้าตัวเน้น
แต่ว่าสูตรอยู่ในนั่น
อยู่ในไอ้
คุกสังฆทาน
อ่า
สังฆทานนี่อ่าตั้งไว้
ตั้งไว้
อ่า
เอาตั้งไว้
พี่น้อง
ตั้งบ่อยู่อาจารย์จับให้พร้อมแล้ว
เอ่ออาจารย์ลมมันแห้งเนาะ
อืม ลงมาแหงกดอ่า
ครับ
พี่น้องกดแคปไป้เลย
ลมแห ง
อ้าวแคบได้แคบพี่น้อง
เออ นี่แหละ
มีซ้ำนี่ละ
โชคดีปีใหม่
ครับ
เรียกวิ่งนี่บ่ขาดดอก ถือแค่
อืม
มันวิ่งอ่ะ สายวิ่งเด้อ
ครับ
แปดกับศูนย์นี่จังไดก็มา
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
แม่นแปดกับศูนย์นี่
แต่ว่าจับคู่ให้เน้นๆแปดศูนย์เนาะอาจารย์
เปียดแปดศูนย์เลยล่ะ อืมแปดกับศูนย์นี่ จังไดก็มา
ตัวนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เลขศูนย์เด้อเนี่ย
อืม
อันนี้เลขศูนย์เด้อพี่น้องสิบ่ฮู้เนี่ยมันเขียนสุดกระดาษพอดี
ฟังเด้อแปดศูนย์
อ่าตัวเน้นๆ
อัด อัด อัดเต็มที่เลยแปดศูนย์นี่ในหางนี่ละแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่แหละข้างบน
ไปไปกลับเอา
ไปกลับเอา
สามตัวหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
ตัดมาให้แล้วได้หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์กับแปดศูนย์พี่น้องก็ไปกลับเอาเนาะ
ทุนหน่อยก็ให้ซื้อแค่แปดศูนย์กับสองหาเท่านั้นละ
หนึ่งศูนย์ตัดออกก็ได้เนาะอาจารย์
เรียก ตัดออกโลดหนึ่งศูนย์บ่ออกดอกมันออกยาก
ติ อาจารย์บ่มักติ
อืม
บ่มักนำ
บ่มักบ่คือ
นั่นละตัวมันสิออกอ่ะ
จักแล้วเนาะเอาไว้ก่อนแล้ว
มัก 80
มันก็บ่หลายได้ล่ะอาจารย์
เออ
80กับ81แค่นั้นล่ะ
นั่นละ
ครับ
ตัวสิออกอ่ะ
สองหางข้างล่างก็24 25
ครับมาพอแล้วอาจารย์
ครับตัวตัวเน้นๆสองหา
เออ
เอาพี่น้องเ
ครับ
ตัวเน้น
บิ่งโดนพอสมควรแล้วล่ะ
โดนแล้วให้เพิ่นแคบเอา
เออตัวเลขบ่หลายดอก
ได้ ได้เวลาพอดีละติ
ขายเขา ขายเขาเป็นจากสามปุ๋ยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นขายเขาวซื้อโลดงวดนี่
เอาวันนี้ขายเขาเปียกซื้อรถแล้วมาแปดศูนย์กับสองห้า
80กับ25ซื้อเลย
ขายเขาเปียกซื้อเลยสามสอบ
ส
ทืนเลย
ขายเขาวซื้อเลยติ
ครับ ขายเขาซื้อเลข
มัน ปีใหม่แล้วมันสิเข้าอยู่ดอก อืม ปีใหม่นี่นะมันชดไอ้งวดปีใหม่สิมานี่จั่งใดก็เข้าแท้
ครับผม
อืม ผู้ใดเห็นคลิปนี้ล่ะคือผู้โชคดี
ครับ
อืม
อาจารย์ครับผมให้พร FC ที่
อืม
ปีปีใหม่
กำลังเดินทางกลับบ้านกลับซองมาฉลองปีใหม่ให้เดินทาง
เออ เดินทางผู้ที่เดินทางมาบ้านมากลับบ้านกลับซองเนาะก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยถึงบ้านถึงฮอดบ้านฮอดซอง มาพ้อพ่อหน้าพ่อหน้าแม่อืมมารับพรจากพ่อแม่ปีใหม่ แล้วก็เอาเงินมาฝากเพิ่นแหน่อย่าไปให้เพิ่นขายข้าวส่งค่ารถเด้อ
ว่านี่แล้วเพิ่นสิมาหาเอาข้างหน้านี่แล้ว
เออ
เอาน้ำอาจารย์นี่แล้วนี่
อืมพรใดอันประเสริฐถ้าคิดอยากถูกเลขก็ให้ได้ถูกเนาะ
ครับ
อืม คิดผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
ครับ
FC เอ้ย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ถ้าบ่ผิดผิดทำนองคองธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
สาธ
ุ
อ่าเจริญพร
ุ